โอเคครับสวัสดีครับผม maya gamer ครับ
อย่างน้อยไม่จำเป็นต้องโปรเสมอไป
มาคลิปนี้ผมจะเอาบอมหมูมาเล่นนะครับ
เนียนหรือเปล่า
เออ คือบอมได้ฟรีนะครับ เป็นบอมโปรโมชั่นออนไลน์
บักยิงไปไม่ได้
ออนไลน์อะไรวะ <laughs> ลืมละ เออ มันให้มาสิบวันครับ ก็เลยเอามาจัดเลยครับ อย่าปาแฟดนะเพื่อน ขอร้อง กูปาเอง <laughs> เออ ดีได้ไม่โดน เฮ้ย มาแล้ว ยิงครับ เอ้ย ไม่ตาย สวย ไปไป เอ้ย มาแล้ว โอ้โห ใครปาแฟดวะ โอเค ยังรอดอยู่ครับ มาเด้ อึ๊บ โอ้ ไม่ทันครับ ยิงครับ เออ ตายครับ มาละ มาละ คิวแรกมาแล้วครับ ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา มัมมี่เป็นไงหมดวะ เฮ้ย มาแล้ว อย่าบังเพื่อน หมด เงียบเงาอีกแล้วเรา มาดิ ไม่มาก็ยิงไปเลยครับ เฮ้ย โอ้โห หลังมา เกือบไปแล้ว หาย
อยากขึ้นตึกนักใช่ไหมแย่งกระสุนนักใช่ไหม
เฮ้ย เอ้ยยะ โอเค ตายไปครับ เฮ้ย
ชอบแย่งกระสุน
ตาย สวยครับ มา มาดิ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เอ้า เอ้า ชิบหายแล้วล่วง
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละบอก
ตายครับ เฮ้ย ได้ยิวคิวเฉยเลยนะ
เออลูกซองเออลุงดำก็ลุงดำดิ
อืม มาดิ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้โห ว่าจะจัด เออไม่ตายอีก
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่รอดแน่โอ้โห
บอกเลยแก๊งนี้
ไม่รอดครับ <laughs> โอ้โห
แตกอะไรแตก
ยากจัดครับโอเคครับมา
ไม่ถึงห้าน้อยอ่ะ
ลุยกันต่อเลย
คนสุดท้ายอ่ะคนที่สิบ
คือผมผมใส่กัสโซระยะสองร้อยยี่สิบมานะครับ
เท่าไหร่ สิบสี่ห้า
ถือท่าถือมีดดูกัน
ผมว่ามันยังเหมือนยังช้าอยู่นะ
เออดูท่าทีวีก่อนเมื่อกี้เขาก็แดนไหนแล้วรอบหนึ่ง
เออคือผมเอามาลองอะ ว่าละ
แฟดมาแล้วแฟดเต็มหน้าเลย
ปลามาปลากลับไม่โกงครับ อ่า แล้วผมล่วงครับตอนนี้ อยู่ไหนแล้วไม่รู้ วิ่งมั่วครับตอนนี้
ยิง
โอ้โห ไม่รอดครับ ถ้าคนปลาแฟดนี่แบบคือเล่นยากจัดครับ ผมบอกเลย อ้าว ชิบหายแล้วหมดแต่พูด อึ๊บ เอ้า ปิวล่วงเฉยเลย อย่า ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน เอามัน เอามัน โอ้โห ในท่อมีครับ ได้ยินเสียงอยู่นะ โอ้โห ผมไม่มี F ว่ะ ถ้ามี F นี่ได้เลยนะ เนี่ย เฮ้ย F โอ้โห F มาช้าเกินเมื่อกี้นี่
ถ้าอยากให้เราต้องยิงเป็น pattern ไว้ยิงทีละคนสองคน
ปืนอะไรวะกระดิ่งจัง
หลบเพื่อน รอบนี้ไม่รอดแน่ผมบอกเลยเฮ้ยไม่ถึงได้ไง
ขอกระสุน
มือสั้นจัดเลย ตบไม่ไม่ถึงเฉยเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
หลบมาหลบมา
โอ้
อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
หมดยัง อ่าหมดละ น่าจะเหลือแค่บนสะพานนะ
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ข้างล่างลงไปแล้วหนึ่งสะพานสองโอเค
มายังมายัง เต็มเลยตอนเนี้ย
มาแล้วไอ้รุ่นมาแล้ว ให้ดาวโอ้โห เหลือคนเดียวครับตอนนี้ อยู่ไหนวะ สะพานสะพานนี่น่าจะไม่มีแล้วนะ ผมว่าน่าจะอยู่ในท่อ เอ้ยลงมาแล้ว โอ้โห อ้อมมาดักครับ สวย
เป็นร้าย
<laughs> เมื่อกี้นี่ถ้าผมไม่โดนแฟดผมคงไม่ได้เป็นมัมมี่นะ เออเพื่อนปลาแฟดโอ้ซิ่งเลย ดูดิครับ อ่ะผมเป็นมัมมี่มา
โอ้ย
แฟดอยู่ไหนวะโอ้โหกดแฟดไม่ทัน เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ โหเฮีย วิ่งผ่านเฉยเลย ถ้าเขาก่อกลุ่มกันได้นี่คือยากแล้วนะบน
ดู
การเรียนไม่ยังเล่นไม่
ตึกเนี่ย
มาแล้วบอกด้วยถือปืนรอ
เป็นเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่มาเพื่อนไม่ใช่โอ้โหจะเอาอะไรไปรอดล่ะครับ
ว่าไง เย้เด็
โอ้โหในท่อไม่มี โอ้โหอยู่อยู่บนตึกหมดเลย
เธอเกียร์ ขึ้นไปดิขึ้นมาดิ
งานหยาบจัดครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
คือมันต้อง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แอบแอบไหลขึ้นไปอ่ะ เออแบบรอเขาเผลอนี่เนี่ยรอเขาแบบยิงจังหวะเนี้ย
เอ้ยไม่อยากจะปืนไหน
แล้ว แอบขึ้นครับ แต่เห็นนะ จะหายตัว โอ้โหมีคนเจอ ผมอุตส่าห์เนียนขึ้นแล้วนะเมื่อกี้นี่ ปึ๊บหายตัวแอบแอบแอบเอ้ยเจอว่ะเจอว่ะยังไงวิ่งโยกครับ มาแล้วมาด้วยความเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
แกไม่ว่าไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไปทำไมอะสุด
ผมบอกเลย
เอาจะหมดแล้วแต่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 เอาไม่ทัน
ยากจัด
ไม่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 ได้ละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หายตัวเฮ้ย โอ้แม่งวิ่งมาไงเนี่ย
เร็วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาดิเลือดหลัง เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้นี่คนชนะนะครับคือขึ้นไม่ได้เลยอะ แล้วผีเป็นน้อยด้วย
มาเลยมาเลยมาแล้วหลบหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
การเดียนก็ไม่มีใครบักโลให้ครับ
ไปแล้ว โยน
อ้าวเป็น
โอ้โหเต็ม
ไป
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่ไม่ไม่เห็น
หน้าเลย
มาแล้ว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 
มั่วครับตอนนี้
โอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยข้างบนรอดเหรอวะเออข้างบนไม่มีใครเป็นสวยดีงานนี้
ตัดกันจอเลย
มา เฮ้ยมาแล้ว
มันมาแล้วเนี่ยแล้วผมเนี่ย
ยิงไปก่อนครับเอาเพื่อนแตก
ขอสักตัวแล้วกัน
ใจเย็น อย่า ตายยัง
ไอ้สัตว์แล้วแฟดนานด้วยนะชิบหาย
เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โหเพื่อน สวยแล้วครับโอเคน่าจะแตกหมดแล้วนะ ดูบอมตรงนี้ก่อนสวยสิบเจ็ดนัดยังไม่ได้ยิงเลย อืมตายไปดิ
ตกใจหมด
มายังเฮ้ยมาแล้วล่องหนล่องหน
มาแล้วมาแล้ว
เออบาเด ใครปาดอะไรอีกแล้ววะ อย่าเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีจีป่ะมีจีป่ะ
มาดิ อุ้ยการเดียนมา
แต่แล้วลง
ไม่ตายเอ้าชิบหายโคตรซวย โอ้โหแม่งตบโดนผมเฉยเลย
เดี๋ยวไปกับสะพานกันตอนเนี้ยไม่รู้สะพานไปยังยังสะพานดี
แม่งได้เป็นมัมมี่อีกแล้ว โอ้โห
แล้ว
จ้ารถทำไมหรอ
ไม่รอด
ต้องต้องเอาต้องเอาลูกต้องเอาซันยิงผีแล้ว
โฮ
ผมต้องยืนดีละไม่ได้ละ
โฮคือต้องจะหยิกหลังฉันอยู่ใช่ไหม
ผมไม่มายืนใกล้บันไดละ
ใครปาแฟดวะชิบหาย
มองอะไรก็โหมองอะไรไม่เห็นเลย ขึ้นอะไรไม่เห็น
ซูเปอร์แฟต
เอาไป
เอาไปอีก ยังไง เฮ้ยมีคนเป็น
ไอ้เหี้ยแล้วบนหอมีด้วยไงประเด็นอ่ะ
เออตายไปครับ อยู่ไหนวะ หมดนะ มาแล้วเพื่อน โอ้โหรอดอีกแล้ว อืม หมดยัง น่าจะเหลือแต่ในท่อ สองคน
สะพานสะพานสะพาน
เฮ้ยสะพานคนเดียว ฟึบ โอ้ยไม่โดนสวยเพื่อน
เอ็กเจ็ดสิบห้าแดงเท่าไหร่นะอาเธอ
โอเคชนะมาครับ
สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โหกำลังมันเลย
สามสองเก้าสามสองเก้า
ฮะ สามสองเก้าเก้าโอเค
ใช่เติมสะสม
คือแบ
ไอ้กูก็เหลืออีกห้าร้อยแล้วแหละที่จะได้เนี่ย
บวงแตกเร็วมาก
มันดีอยู่นะมันยิงทะลุด้วยถ้ามัมมี่ขึ้นมา
แต่มันก็แรง
โอ้โดนแฟดอีกแล้ว
เยอะๆมันยิงทะลุ
มาดิ
แต่มันทะลุ
เฮ้ยมีคนเป็น
โอ้
แค่คนนะไม่ทะลุ
ไอ้เหี้ยไหนปลาแฟดขึ้นมาวะ
ยแบบ
โอ้ตายสองเลยครับอ้าวชิบหายแล้วผมก็เป็นด้วย
ที่
เออหมด <laughs> อ้าวนี่ไม่รู้ฮิต เรียบร้อย
กูต้องเล่นบอมสินะ ไหนๆก็จะตายขอเล่นบอมแล้วกัน
ปึ๊บ เรียบร้อย เหลือคนเดียว อยู่ไหนเอ่ยคนเดียว เรียบร้อยครับแตก
นี่เลซินดี
มาครับ ดูกันเลยเอ้าวิ่งติดอะไรวะ หลบดิเพื่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขึ้นโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
ขึ้นไปก่อนดิเออ
เอาของมาไหนกูว่าแล้วกูกูเห็นคนโดนสัตว์มาละ
อาชิบหายแล้วผมเป็นมัมมี่มา
โอ้ยแฟด
เอาไปอีกอันนึง แล้วก็หายตัว
กูไม่เข้าใจพวกมึงไว้
เออเหมือนกัน ก็คือปลามาปลากลับนะไม่ได้โกงนะ แตกครับแตกเฉย
ไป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 มาแล้ว
ไอตัว มาแล้วจ้า
ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไป
เรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับสวยหมดท่อ จ้าเอ๊ะเฮียบอมสีรูยิงยัดหน้าเลย
มาแล้วมาแล้ว
จะรอดนะเพื่อน เฮ้ยโอ้โหตบสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ็ด
ที ไม่ตาย
ปืนอะไรวะ
โอ้โหเสียดายจัดครับ
มาแล้ว
ใจเย็นจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวย เอ้าไม่ตายเหรอผมนึกว่าตบโดน
เข้าไหมเนี่ย
สามพันในรถ
แบบ
อ่าเรียบร้อยหลังเข้าครับ
ตายไปเลย
เข้าดีเข้าหลังไง
อืมไม่โดน สวย เรียบร้อยแตกครับ เดี๋ยวคนเดียว เฮ้ยวิ่งมาแล้ว
รู้รู้แล้วต้องเอาด่านอะไรรู้แล้วต้องเอาด่านอะไร
ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป โอ้โหตบไม่โดนเอ้าล่วงไปแล้วใครดูดวะ ไอ้เกียร์ฮอกจัดเลย โอ้โหยืนเรียงหน้ากระดานเลย
เปล่าตัวเองเอาที่หนึ่งไปไงเขาก็แบบเออกำลังคุยกับโฮปอยู่
มันมีคนดูดมันมีคนดูด
ใช่มีคนดูดนะเมื่อกี้
เอ้ยถ้าเรื่องชิบหายเลยดูดเฉย
เอาไปอีกอันนึงแล้วก็ยิงมั่วครับ
แม่ง
มองแล้วไม่เห็นเลยตอนนี้
ใช่มั่วไว้ก่อน
อยากตีใครไม่โดนเลยสั่นเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แม่งเอ้ยขยันตากันจริงๆแล้วแม่นะ
โอ้ยตกใจหมดเพื่อน
หาย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
รอบนี้คงไม่แตกเร็วนะ
ช่วยด้วย
มาดิไปดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิเออ ยิงอยู่ยิงอยู่ เอ้ย เพื่อนเกือบแตกนะเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นมาเพื่อนสวย ยิงช่วยอยู่ อ้าวแตก โอ้ตายครับ เฮ้ยมาแล้วตายสวย อืมมาดิ
ลงลงมาอย่างนี้ก็ตาย
โอ้ยผมร่วง สวยละ โอเครอดดูครับ
เนี่ย
เป็นไงมาแล้วอะ
ใครมีผีเปลี่ยนยนระเบิดอะเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตีลงคู่เลยอ่ะ
อืมยิงไปครับ กระสุนจะหมดแล้วว่ะเพื่อน มาแล้วเพื่อน โอเคตายไป
กระสุนเท่าไหร่เนี่ย
ตายครับ
พี่น้องอ่ะ
กระสุนหมดแล้ว
ไอ้กระสุนเท่าไหร่
อ้าวผมร่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กาเดียนกดจีมากาเดียนกดจีมา
การเล่นที่ไหนอะ
เอาชิบหายผมแตก โอ้โหกระสุนหมด แล้วอยู่ดีวิ่งร่วงลงมาเฉยเลยผมว่าจะเอามีดมาดักหน้าบันไดไว้อะ
ท่อเหงาท่อเหงา เหงา เหงาไม่หมด
ลงไปเพื่อน
กดมาดิกดจีดิกาเดียน
ขึ้นขึ้นขึ้นเลือดผมสามร้อยไง
เนี่ยไปไปปุ๊บกด F ต่อเลย
เหลือได้ท่อแล้วครับ ข้างนอกน่าจะไม่มีแล้ว
ลงแล้ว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 
ลงแล้วเหรอโอเคลงแล้ว
ข้างล่างแล้ว นั่นแหละ
บอดเมื่อกี้นี่เกือบจะดีอยู่แล้วนะถ้ากระสุนไม่หมดนี่คือแจ่มเลยครับ กระสุนหมดนี่ปุ๊บสวยปั๊บครับ <laughs> อือหือเรียบร้อยโดน ยังไม่ปาตอนนี้ดีกว่าเอาไว้ปา
ไม่ใช่ยนต์เหรอ
ลบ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  มีไหมเฮ้ยมีครับ โอเคน่าจะตายไปแล้วนะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนสวยบอมม่วงเก็บยับครับ ขึ้นมาเลย มันโดดมาแล้ว เพื่อน ตายยังวะ
หลังเข้าหลังเข้าหลัง
โอเคน่าจะตายแล้วครับเอ้ยมาแล้วมาแล้ว สวย เฮ้ยเสียงอื้ออ้าอ้าอยู่ไหนวะเอ้า ชิบหาย เรียบร้อยแตก มาครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวดิผมติด
รอบนี้ต้อง
ติดครับ
รอดเป็นมนุษย์สักสักหนึ่งเกมก็ยังดีครับเออ เป็นแต่มัมมี่ ดูดิมัมมี่ชนะแค่เกมเดียวเองอะ เฮ้ยไม่ใช่มัมมี่ดิพูดผิด
เป็นไรฝาแฝด
มนุษย์ชนะแค่เกมเดียวเอง
มองอะไรไม่เห็นเลย
โอเค ตายครับ มาแล้วเพื่อน อือหือ
ช่วยด้วย
เกือบ อ้าว ชิบหายแล้วผมร่วง
ช่วยด้วยมันไล่แล้วช่วยด้วย
อ้าวผมแตก จะรอดอยู่แล้วนะเมื่อกี้นี่ โอ้โห เฮ้ย ข้างบนรู้สึกว่าไม่ไหวเหมือนกันครับ ยังไงคนนี้ เอ้ย ตบไม่โดน
ไม่รู้
มือมันสั้นเกินไปหรือเปล่า
รู้แค่ว่าข้างล่างมีผีมาแล้ว
ยังไงพ่อหนุ่ม เสื้อไม่ใส่นะเรา อากาศหนาวใส่ด้วย <laughs> โอ้โห ผมว่านัดเหยื่อทอดได้จะเหลือเยอะ
มีตัวเกาะบันไดอยู่อะ
ท่อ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 เงา
ไม่เหงาแล้วเพื่อน แตกหมด โอเคครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Moly, moly, moly.